สายหูครับเจ้าของบอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยว เพื่อพยูแถวๆนี้ อึ๊บ อึ๊บ สายหู
ครับกับเจ้าของรถนะครับทะเบียน
อึ๊บ <laughs> ตายงัวกับยันงัวต่ำหมดพี่น้อง
บอใบไม้นอหนูนะครับ สี่ สี่ สาม สี่ ยโสธรนะครับรถอีซูซุนะครับ จอดอยู่หน้าคอกสามครับก็ขอความรู้แป๊บหนึ่งนะครับไปเคลื่อนรถ เคลื่อนรถของท่านนะครับปิกอัพ
ตัวนี้ไฟไอ้สายหูตัวนี้
อีซูซุนะครับบอใบไม้นอหนู
ฮะ
สี่สี่
เพิ่นเพิ่นห้องเท่าไรหูพ่อหูราคาบ่
สาม สี่นะครับยโสธร
เจ้าของจักไปทางไหนเนาะ
ครับก็เคลื่อนรถแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าในห่างคนจะออกนะครับ
พอขายไปเท่าไหร่เท่าไหร่ขายหูตัวนี้ ขายสามหมื่นไปละพี่น้องทำนี่เด้อ ก็สีราคาทำกันละมั้งกับตัวนั้นโอ้ยตัวนี้มันยังไงกว่าเว้ย ตัวนี้พอขายไปละสามหมื่นขายหู ตัวนี้ก็สิประมาณรอๆกันนั่นแหละพี่น้อง เท่าไหร่เอ้ยตัวนี้ของไผตัวนี้ขายหูไอ้
ของไผบุนี่
เพิ่นขายประมาณเท่าไหร่หัว
โมโหคือกันครับ
บ่เกินสามหมื่นตัวนี้เพิ่นขายสามหมื่นอย่างนี้
บ่
สามหมื่นตัวนี้ก็สิประมาณตัวนี้มันใหญ่กว่าเนาะ
อืมตัวนี้ประมาณไต่สามอีดอก
ไต่สามอยู่ตัวนี้พี่น้องเด้อเจ้าของมาอยู่ กับประมาณไต่สามเนาะตีเป็นเนื้ออ่านเป็นเนื้อหมดเลย
เอออันเป็นเนื้อ
อ่านเป็นเนื้อไปเลยเอาไม้ตัวไหมเจ้า
ผมซื้อซื้อกล้วยซื้อกล้วย
ควายเป็นไรขายดีป่ะมัน
ประมาณสิบสองโต้เบิดเลย
ควายขายดีมั้ยนี่
บอกว่ามันก็บ่ขายซื้อได้ถือคือขายดี
โอ
ราคาคือกันกับงัวล่ะ
้ สองตัวนี่ไอ้เราบอกว่าประมาณสามหลอดจะไหนเนาะ
เออ
ประมาณนี้เนาะ
แม่นอยู่
โอ้ยิ้มเลยเว้ยยิ้มเลยทีมงานทีมงานบรับนอนจะรับนอนนะบ่ได้นะบ่นี่
บ่แล้วออกจากวัดสิปล่อยก็มานี่เลย
โอ้ ไปหารับไปนอนนะไป
เออ
เอาควายไปขายต่อบ่ มือมันหันดีเงิน
แม่น หางกล้วยบ่ทันดอก
โอเคโอเคโอเค ครับตัวนี้ไต่ไต่ไต่สามอยู่พี่น้องครับ
ครับกับเจ้าของรถทะเบียนนะครับบอยไม่ชอชิง เก้าแปดหกหก
งัวงามงัวใหญ่ๆเขาตีเป็นเนื้อเบิดพี่น้องครับบ่บ่เหลือจักตัวเลยเด้อ
อำนาจเจริญนะครับ
ผมเบิ่งแล้ว
แล้วก็บอใบไม้พอพาน
ส่งนี่ ไต่สาม
สองเก้าเจ็ดเจ็ด
เจ้าของบ่อยู่
ยโสธร
บ่ได้ขอเบอร์ให้
และบอใบไม้ บอใบไม้นะครับเจ็ดสองสี่ห้าสุรินทร์ จอดอยู่หน้าคอกเจ็ดนะครับ ก็ขอ เวลาแป๊บหนึ่งนะครับไปเคลื่อนรถของท่านนะครับเคลื่อนรถ
เอาพอตัวต่อไปพี่น้องสายหูเด้อพี่น้อง ตัวนี้เจ้าของอยู่อยู่เท่าไหร่ไอ้ตัวนี้ไอ้ พี่น้องเปรียบเทียบราคากับตัวเมื่อกี้เด้อตัวเมื่อกี้ที่มันทายไปก่อนหน้านี้ เออนี่ซ้ำนี่สามหมื่น สายหูสามหมื่น สามหมื่นแต่ว่าต่อลงมาก็จะประมาณสามหมื่นรอด ไอ้สองตัวเมื่อกี้บอกคงไงสองตัวเนี่ยประมาณสามหมื่นรอดได้อยู่ อุ้ย อุ้ย เอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับต้นนั้นไรต้นนั้นล่ะ คู่กันนะ ต้นนั้นสองหมื่นห้าคู่กันนะ ประมาณนี้พี่น้องครับ ไอ้มีเลขโทรศัพท์ผมให้ผมวะใส่มาเบิ้ง ศูนย์เก้าศูนย์ สองสามห้า ห้าศูนย์เก้าหนึ่ง ตาขึ้นสิ ไอ้งัวต้อง ต้องระวังระวังไหน ทายงัวเนี่ยถ้าถ้าตาขึงสิแล้วนะ มันสิมาเมื่อไรเสือกมันยาวอยู่ สามหมื่นกับสองหมื่นหาตัวนั้น เอาเครื่องชมพู่ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้สี่หมื่นห้าพัน พ่อพันตัวนี้สี่หมื่นห้าพัน บดเต็มจักขั้นเลยมันนี่วะ เออมือนี้ก็ซื้องวนแปลกๆว่ามือนี้พี่น้องครับ ตัวนี้สี่หมื่นห้าตัวนี้ก็สิประมาณ สี่หมื่นไปปลายอยู่ พ่อพันธุ์ตัวนี้ ตัวดำเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้ตัวดำนี่ ตัวดำนี้เท่าไหร่สี่หมื่นปลาย ตัวนั้นสี่หมื่นห้าพันเนาะตัวนี้สี่สี่หมื่นหกพันห้า พ่อพันธุ์ กระโหลกใจดีพี่น้องตัวนี้เด้อ ตัวนี้สี่หมื่นห้าพันตัวนี้สี่หมื่นหกพันห้า พ่อพันธุ์ตาย <laughs> โอ้ ตายงัวไป โอ้ เวิร์นี้เวิร์นี้ตัวนี้ใช่หรือเปล่าพี่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึง
ตัวนี้ใช่ไหมนี่ ตัวนี้แม่นี่เท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นห้าพี่
สามหมื่นห้าเนาะ
สามสี่เจ็ดร้อยเอ็ดนะครับ
เอาพี่น้องไปทวนเทปเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อผมสิพยายามตัดตัดตัดต่อเป็นตอนๆลงเฟซบุ๊กให้ก่อน ตัวนั้นสี่หมื่นห้าเนาะไอ้เนาะตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ตัวนั้นสี่หมื่นหกพันห้าร้อยบอกนี่ อ่ะเอาเหรียญมาก่อนเลยโทรศัพท์มาก่อน
ได้จำไม่ได้ครับพี่เขาเป็นยังไง
บ้านใดบ้านใด
ไอ้อาสมาเท่านี้นะครับ
อาสมาดเนาะ
ครับ
ซื้อน้าหอยยังครับผม
นายหอย สู้ไอ้นายหอย เอารถมาเป็นยังมามาดูมาชมตลาดครับ
อ่าอ่า อ่าโอเคอาสมาดครับผม
โอ้ยก็ยังว่าฝนมันบ่
ให้เบิ่งราคากันพี่น้องครับผม
ฝนตกแถวบ้านแท้น่ะฝนบ่ตกก็ยอ
เป็นได้
โอ้ยมาแก่กล้วยวันนี้
เฮ้ย โอ้ย ทายก็ต้องระวังเลยพี่น้องครับ พลาดว่านี่เขาลงบ้านเลยเด้ ตัวนี้สี่ โอ้ตัวนี้ พอพันตัวนี้อันเป็นเหนือไป ทายไปได้ครับมันมันยางคนไปคนมาอยู่ สี่หมื่นหกพันห้า อุ้ย โอ้ย เอา
ผู้นี่ก็ สองหมื่น
แม่ไทยเนาะแม่ไทยลูก ลูกนี่หลอดที่นี่หรือคนคนได้ป่ะ
ตัวตัวนี้ขายลูกมันแล้วเหลือแต่แม่ตัวนี้ขายแม่เหลือแต่ลูก
โอ้ ตัวนี้
ลูกมันสิเอาหมื่นสี่พัน
หมื่นสี่แม่มันจะเท่าไหร่
แม่มันสิเอาไอ้หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันบ่แม่นแม่กับลูกเด้อพี่น้อง
บ่ค่ะบ่
ตัวนี้ขายแม่ตัวนี้ขายลูก
แม่นแม่นแม่น
เออเอาบอกตรงๆอย่างละพี่น้อง
เอาเป็นคู่ก็ได้
เป็นครูก็ได้เด้อแพ็คนี่เด้อพี่น้องแม่แม่ลูกกันได้อพี่น้องครับ
แม่นแม่น
เท่าไหร่ก็ขันขายแพ็คคู่เท่าไหร่
ขายแพ็คคู่ก็สิเอา เศร้ากว่านี่ล่ะครับ
เศร้ากว่าเนาะอ่ามันเดี๋ยวมันมันแม่นแม่ลูกกันเนาะมันก็เลยมันก็ห่วงกันนะขายแม่ขายลูกไป
เออ แม่นค่ะ
เออต้นไหนแม่นบ่แม่นเนาะบ่แม่น
ต้นบ่แม่นครับเดี๋ยวตัวนี้ล่ะกับโคมนั่น
เดี๋ยวทุนนี้เนาะ เออต้นต้นผูหรือแม่
ลูกแม่ได้อครับนั่น
ต้นไหนเท่าไหร่ต้นไหนต้นนั้น
โคมน่ะสองหมื่นหกพันครับ
สองหมื่นหกพันนะเบิ่ง
ลูกแม่ย่างดีได้
ลูกแม่ยังดีเลยเหรอวะงวด เออ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพัน พ่อไปเลี้ยงพี่น้องตัวนี้มันมันบ่แพงไปไหนก็พ่อพ่อจับต้องได้อยู่ตัวนี้
ลูกลูกแรกยัง
พ่อจับต้องได้เนาะ
ครับ
ตัวนี้แยกลูกไปตัวนี้
ตัวนั้นแยกลูกแล้ว
ถ้าแม่นขายก็สองหมื่นกว่าเนาะ
เพิ่นไอ้ตัวละหมื่นกว่าบาทนี่
ตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับ
มาเอาเบอร์มาที่ใส่เลขโทรศัพท์เจ้า
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ห้าแปด
ห้าแปด
แปดห้าหนึ่ง
แปดห้าหนึ่ง
ตาการเด้อค่ะตาการ
เอาทวนไหมทวนไหม
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หนึ่งหนึ่ง
ครับ
ห้าแปด
ครับ
แปดห้าหนึ่ง
อ่าตาการ
ค่ะสนใจโทรมาได้ค่ะตาการค่ะ
ครับ มามาเปรียบเทียบราคาเอาพี่น้องครับ
มาเปรียบเทียบเบิ่ง
เออเปรียบเทียบราคาตัวหนึ่งตัวหนึ่งแยกลูกตัวหนึ่งแยกแม่ไป <laughs> แต่ว่าไปกันได้สบายเลย
ผู้มักลูกก็ได้ แม่น ผู้หนึงมักลูกก็ให้มักแม่ก็ให้เนาะ
เออ ครับครับ มือนี้ง่วหน่อยหน่อยเนาะ ง่วเขาบ่เขาเขามือนี้เนาะ
บ่งวกปูเขาเจ้าขายเบิด
ว่าผูใครไม่เลยบ่
แม่นค่ะเขาเจ้าขายเอาขึ้นรถเบิดขึ้นรถ
กูว่าอยู่ว่าอยู่
ผู้เบิ่งในผมตีสีขึ้น แฟนเต็ม
ฮะ
แฟนเบิดล่ะแถวนี้
แป้นมันเลยพี่น้องง่วผูเกี้ยงเลย แต่ง่วเลี้ยงเขาเขาบ่ทันเอาเนาะ
แม่นค่ะพวกเรียกกำลังพิจารณากันนี่
ง่วเลี้ยงก็ล่อ ล่อนัดหนาอยู่
พิจารณากันนี่กำลัง
เท่าได้ได้ตัวนี้งามๆนี่ แม่ไม่เลยบอกสามตัวอ้าวพี่น้องเอาแพ็ค คลิปต่อกันเลยพี่น้องต่อเนื่องเลยเด้อ สามตัวเนาะไอ้เนาะ โอ้ โอ้
นี่ล่ะลูกเจ้า
เวิงนี่นี่เนาะ มาเดี๋ยวจะเอาคลิปไปเลยพี่น้องครับถ้าเพิ่นบ่ได้ปล่อยสนามโทรตามมักตัวใดโทรมาเดี๋ยวผมรามรายละเอียดให้เด้อพี่น้องเด้อมันหกตัวได้เนาะ เอาเป็นงัวแม่สางแม่สาวเท่านั้นเลย เปิดตัวแรกไอ้ตัวนี้สีนี่
สิบสี่
หมื่นสี่ส่งนี่หมื่นสี่พี่น้องครับหมื่นสี่ ลูกกระทบมาแล้วยังเนาะลูกกระทบมาแล้วตัวกลางตัวนี้
สิบเจ็ด
เนี่ยมันคือแพงกว่าตัวนี้ ไปหลอดดีตัวนี้
แอน
โอ้มันเนื้อหนังดีกว่า
แอน
แข้งขาตัวนี้
ใหญ่กว่า
หกแปด คอใหญ่ๆบ่แน่วะใบหลอดบ่มี งามงามตัวนี้งามตัวนั้นไร
ฉะนั้นเก้าสอง
ตัวนี้แพงขึ้นมาหน่อยนึงพอตัวนี้แจมแจมผมเบิ่งแล้วผมเล่นตัวนี้ตัวนี้ลูกเคียบสามหนึ่งพี่น้องลูกเคียบสามหนึ่ง ลูกเคียบสามหนึ่งแน่น บุ้ยตำนี้พี่น้องครับแข้งขา งัวทุกตัวนี่ปีปีนิดๆเนาะได้ปีนิดๆ
นี่นี่เขาคอสองแล้วมันมันขึ้นไหม
โอ้มันขึ้นแล้วบ่ตัวนี้ตัวนี้
เออมันโค้งมูน้ำมันออกแล้วมีโยกไปซิ
ตัวนี้สอง สองปีแล้วขึ้นเออมันขึ้นแล้วขึ้นเลยอีหลี ขึ้นขึ้นขึ้น ตัวนี้สองสองเท่าไหร่ก็ สองสองตัวกลางนี่หมื่นสิบสิบเจ็ดตัวนั้น
นี่สิบสี่
สิบสี่ ไหนตัวต่อไป
นี่สามตัว
มา ยาวๆพี่น้องยาวคลิปนี้ยาวๆเด้อ
นี่สองหก
ตัวนี้สูงเมตร สี่สิบ สี่สิบสี่สิบห้าสี่สิบกลางๆเด้อ ตัวนี้เศร้าหก อุ้ย นัดนี่ เครื่องดำ เออตัวนี้ได้อยู่ซ้ำซ้ำข้างผมก็ร้อยสี่สิบห้าได้อยู่
เริ่มเป็นสัตว์แล้วคือกัน
ขึ้นแล้วตัวนี้ขึ้นแล้วอุ้ย โอ้ตัวนี้ก็เหลื่อมเลยเนาะถือแดดแล้วก็เหลื่อมเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็ลูกขาโบดทั้งสองตัวติดโบดทั้งสองตัวตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยตัวนี้
ตัวนี้หมื่นเจ็ด
หมื่น
ข้างๆคนถือรถกระบะ
หมื่นเจ็ดเนาะตัวนั้นเป็นสีเขากระบาลหนึ่งได้ ก็เป็นหยัง สองตัวหมื่นเจ็ดเลยบ่ตัวละหมื่นเจ็ดบ่
อันนี้หมื่นเจ็ดอันนี้สองหมื่นสาม
โอ้ตัวนี้สองหมื่นสามตัวนี้น่าจะมีหลอดที่ตัวนี้ ลักษณะ หูบดหน่อยนึง ใครชอบง่วงงามพี่น้องครับง่วเลี้ยงง่วงงาม สองหมื่นสองกับหมื่นเจ็ด เอาไปทวนเทปเบิ่งพี่น้องเปิดคลิปอย่างงี้คลิปใหม่เลยตัวนี้ สองที่กว่าละ ตัวนี้ก็สองหมื่นกว่าทั้งหมดหกตัว เอามาหกตัวเท่านี้บ่ โอ้ยอยากได้กลับบ้านนี่เนาะนี่ <laughs> มื้อนี้มาบ่ถึงถึงมือไหมเนาะเขาซื้อง้อเนื้อไหม ไปเบิ่งช่องโชคดี แต่แม่นอาจจะหูควบขึ้นไว้ง้อเนี่ยไปเบิ่งช่องผมเนี่ยหัวมันเขาง้อยังมาขายกันเนี่ยง้อทางบ้านไหนไอ้ไม่ใส่
มันกสิน
กาฬสินธุ์บ่โอ้ยมื้อก็ไปบรรหันที่
แม่น
บรรหันมื้ออื่นกันบรรหันคุกหลายบ่มื้ออื่น
ก็หลายอยู่นะ
แต่มันก็สิซื้อง้อเนื้อคือเก่าอยู่เนาะ เนาะ
เนื้อเนี่ย
เนื้อ
เรื่องแน่ก็มีแล้วแต่
แล้วแต่คนมักเนาะ เอาใส่เลขมาอ้ายเพิ่นนี่
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์
แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ศูนย์หกหนึ่งห้าห้อยยังครับ
คำนี้รักคนนี้
ห้อยนิรันดร์เด้อพี่น้องมาจากกามาจากกาฬสินธุ์เนาะ มือเราสิเข้าบรรหันพี่น้องครับทวนนะพี่น้องเบิ่งเอานี่ราคางวดตัวนี้มันพ่อพัดพ่อเวียงอยู่ มันบ่ราคามัน
เปิดไว้ซื้อดอก
เปิดไว้ราคาครับเพื่อเพื่อขาดเพื่อเหลือ ครับ การซื้อขายต่อรองกันได้ เอาพี่น้องคลิปงวดผมจะไว้เท่านี้พี่น้องหูราคามาแล้ววันนี้ เขาถือง่วงงัวเหนืองัวโค้ง งัวโค้งใต้ต้นต้นสังนี่คือสิบ่มีเนาะหมดแล้วมั้งเนี่ย
เบิดเลยครับ
นะ <laughs> เดี๋ยวไปฟังงัวโค้งก่อนขอบคุณได้ได้ให้มามื้อนี้เดี๋ยวลงลงคลิปเรื่อง Facebook
ครับ
Facebook มันไว้เนี่ย
ครับ
โชคดี YouTube Thailand นะ
โชคดีทุกคะแนนเนาะ
เออโชคดี YouTube Thailand ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube
อ่าอ่า
ผมกับทีมงานทางงอกับคุยเลยเดี๋ยวทางงอทางอยู่สารคามก็ว่า
อ๋อ อ่า
นานไปถึงหนึ่งเดือนถึงสองเดือนไปถึงหนึ่ง ก็เฮาก็ปรึกษานะว่าไปไหนไอ้งัวควายเป็นจังไดแล้วก็ถามผมผมก็ถามน้องสินะ
อ่า
เออเอา ปกติต้นต้นสังตัวนี้ต้นไอ้ต้นไม้ต้นนี้นะท้ายสนามเนี่ยมันจะเป็นงัวโค้งอยู่ <laughs> มื้อนี้ มื้อนี้บ่เหลือเลยพี่น้องครับ งัวโค้งบ่เหลือจักโตโอ้จึงเหลือต้นหนึงนี่ งัวโค้งมื้อนี้บ่ได้ได้เนาะเกลี้ยงเลยเนาะ บ่มีเลยเนาะเกลี้ยงตึ๊ดเลย เขาซื้อโค้งกันเนาะ
มันบ่มีง้อคงเข้ามาผม
บ่มีเลยบ่มันมันขับมันขับงูเหนือกันอย่างเดียวบ่
มันมีง้อเนี่ยก็ง้อมุนๆจังซี่แหละ
โอ้ สามปี สามปีงัวเนาะ โอ้ เออ ครับมื้อนี้งัวโค้งบ่เข้าเด้อพี่น้องครับถามอ้ายแล้วเมื่อกี้มื้อนี้มันสิมีงัวโค้งเต็มแต่ก่อนเนี่ยต้นละ หกพัน เจ็ดพันเดี๋ยวนี้บ่มีมีแต่งัวแบบไซส์ ไซส์เนื้อใหญ่ๆไปเลยเฟียมใหญ่ไปเลยเหลื่อมๆนะ นี่นะ นี่เท่าไหร่ล่ะตัวนี้
พวกนะครับไปแล้ว
แม่ลูก
แม่ลูกเดี๋ยวหมื่น
แม่ลูกหมื่นเท่าไหร่ก่อน
หมื่นสี่พัน
นี่เนาะนี่นี่แม่ ต้นนั้นต้นนั้นเก้าพัน
แล้วเขาขายแล้ว
ก็ขายต่อตอนนั้นต้นของพ่อป่ะ
บ่ครับ
เท่าไหร่
ตัวนี้ผมมาได้ถามพ่อใหญ่มันก็จักบาท
พ่อใหญ่เท่าไหร่ ตัวนี้ให้ไปประมาณแปดพัน แปดพันขายบ่ ตัวนี้หมื่นนะพอเนาะหมื่นสี่บ่ตัวนี้หมื่นสี่บ่ ฮะ
ห้องหมื่นสี่
หมื่นสี่
ก็ได้
เออเอาเอา มือนี้งัวโค้งมาเขาตั้งโตนะพอเนาะ ได้มือนี้ได้ถึงว่าอย่างไร บ่ได้ สองหมื่นสองบ่แม่ลูกบ่
พี่พี่
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวนี้ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวนี้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวนี้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ครับแม่
ผมห้องแปดพันพิษเนาะ
ครับ
<laughs> โอ้มันตัวแม่โอ้ยหามึงเอ้ยตัวผู้ถือผมก็ดึงมันดึงมาข้างล่างมัน
ตัวแม่คือ
ถ้าเป็นตัวผู้มันก็ประมาณราคาเท่านั้นแต่ตัวนี้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยมันออกลูกได้ตัวนี้เอ้า
โอเคครับ
มันออกลูกได้ผมลืมไป <laughs> มัวแต่ทายง่วงกันเบิ่งดูข้างล่างมันพอมีเหล็กบ่
มีอยู่ครับ
ใช่มา
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
เจ็ดเจ็ดเก้า
ครับ
สี่สองเจ็ดแปด
ครับผมหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอา
นี่ตัวนี้สองหมื่นนี่ สองหมื่นหนึ่งพัน
เออตัวนี้ตัวนี้คืออยู่ตัวนี้มันมันแน่นที่พอเนาะแน่นปึ๊กเลยตัวนี้มา
เอาไปเอาเอาแปลเงินอยู่หันนั่น
สองหมื่นกว่าตัวนี้
ไปซื้อข้าวจังกัน
มือนี้ง่วงง่วงโค้งบ่เห็นจักโตนะพอเนาะบ่มาเลย เอา เป็นไงนะโอ้ เดี๋ยวตัวนี้บ่ตัวไหนโอ้ตัวนั้น
ขายเลี้ยวหมื่นกว่าบาท
โอ้เสียโอ้เฮาง่วงงามโมยาวออกมาช่วงนี้เลย ยาวออกมานะเก็บขิง
มีโซ่อยู่ตัวนึง
เออนั่นแหละตัวนั้นสองหมื่นสองพันทีมงานเสียโอโอ้ปกติไว้เลยเว้ย สามสิบบาทเลยตัวนี้เอาไป
นี่จะสิขออาศัยงามงามแน่
ปกติ อันละสามสิบบาท เอาพี่น้องครับ มื้อนี้ มื้อนี้ก็ หยุดการถ่ายทอด งัวพี่น้องครับราคาก็คือเขาซื้องัวใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆตัวใหญ่ๆครับผมแล้วก็งัว เป็นเนื้อนะถือไปบ่ต้องไปเลี้ยงไปขุนเขาก็ใส่สงกรานต์เลย เอา เดี๋ยวผมสิเข้าตลาด สิเข้าตลาดควายพี่น้องมาที่นี่ เข้าตลาดควายได้พี่น้องนะไป เบิ่งนำกันพี่น้องครับ นี่ก็บ่ถามให้นะพี่น้องครับ เข้าตลาดควายมาที่นี่ ว่าสิเข้าตลาดควายก็เห็นง่วงงามกับไทยพี่น้องทั้งบ้านเบิ่งก่อนก่อนเบิ่ง
สื่อง่วงงาม เรียกแน่ นี่แม่โบดสาวโบด
โบส
แม่โบทครับ
สายโบสตัวนี้เนาะแม่โบสเท่าไหร่
แม่นครับหมื่นหกพัน
เมื่อหาปัญหาครับ
สิบหกเนาะ
สิบหก
คุณเขาเล่นกันหลายๆเลยทีนี้
อืมเขาเจ้าเลี้ยงอยู่
สิบหกสิบหกโอ้พกอาวุธพร้อมแน่น่ะสิบหกตัวนั้นตัวกลางให้
คู่นั้นสามหมื่นสี่
สามสิบสี่ตัวละตัวละหมื่นเจ็ด
ครับ ครับผมยกคู่เลย
หมื่นเจ็ดนะแพ็คคูแยกกันได้
ก็ได้ยกก็ได้
รายละเอียดงัวอายุ
ก็ได้
งัวอายุงัวใกล้จะขึ้นแล้วมั้งนี่สองสี่สองสี่สองปีปีไปปลายเนาะ
เขาประมาณสิบสองเดือนสิบสามเดือนนี่แหละ
ปี ปีเออปีกลางๆตัวนี้สิบเจ็ด
กลางนี่แหละ
ยกก็ได้สามหมื่นสี่ตัวนี้
ตัวนี้สิบหก
สิบหก
ต่อต่อราคากันได้ต่อรองกันได้
เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งในปีก่อน พิษโบตัวนี้สูงเมตร
โบนหัวโลนครับ
สามสิบสี่สิบพุ่นละ
เรื่องเชือก
เชียงเอาเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งเอา แข้งขาเรียบเราเอาเบิ่งเรียบ
ขาดี
เครื่องมันดำมาเฮ้ย
เครื่องครบเครื่อง
ครบเครื่อง
เครื่องใดเอา พี่น้องไปทวดบางเทียบได้มาหลายตอนเลยผมจะลงต้องเฟซก่อนมาเร็วนะ พอลงต้อง YouTube มันสามชั่วโมงกว่าจะอนุมัตินะ
ว่านนะเพิ่นว่านเพิ่นมาขายให้เนาะ
เอออ่ะ
งัวแม่สาว ขายแล้วว่าย่ำย่ำขายไปว่ามันจะคนโทษ โทษเป็นหยังครับขายเบิดแล้ว ว่านเดี๋ยวเจ้าลงข่อยอยู่ทุ่มพันแม่สาวหน่อย
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว ช่องผมมันจอบเขาจอบเบิ้งเด้
ครับพอเขาโทรมามันโทรมาย่ำหมดบ่าย
เขาจอบเบิ้งผม ผมผมถ่ายหลายหลายหลากหลายง่วงผมมาถ่ายเฉพาะเจาะจงผมมาถ่ายเฉพาะผม
แม่น
อันไหนเห็นงามแล้วถามคอมเมนต์เขาถามว่าให้ต้นหนึ่งเขาถ่ายตามเขานะบางเธอสายหูก็ถ่ายสายหูเขาบางเธอหัวเลี่ยงก็ถ่าย
มันต้องหลากหลายแบบนั้นแหละครับ
เขาตลาด เออหลากหลายไปนั่นบ่แม่นจะเอาบักงามอย่างเดียวเลย
แม่นเพราะว่าคนเบิ่งเฮา
อย่างทีมยูโรเอสเขาถ่ายงูงามอย่างเดียวเห็นบ่เอาไอ้คนนั้น
ครับแม่นแม่นม่วนนั่นบ่บ่แนมหรอก
งูงามเอาแบบนี้ เอาเลขมาที่นี่
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หกสองศูนย์ครับ
หกสองศูนย์
สี่สองแปดห้าครับ
สี่สองแปดห้า
ครับผม
แม่บัวเท่าไหร่ทวนไหม
แม่บนหมื่นหกพันครับ
ตัวนั้นสามหมื่นสี่ตัวละหมื่นเจ็ด
ตัวนั้นสามสิบสี่
ไปทวนเทปเอาพี่น้อง เบิ่งหลายตอนพี่น้องครับเป็นผมคิดว่าคือสิบ่ได้ปล่อยมื้อนี้
ต่อได้ต่อได้
<laughs> เอาเก็บ นี่เด้พี่พ่อใหญ่สนองกับมาล่ะไปพี่น้องครับเข้าตลาดควายประเทศนี้ครับผม เข้าตลาดควายประเทศนี้ ไปมื้อนี้สถานการณ์งัวเลี้ยงบ่ผ่านพี่น้องบ่ผ่านเด้อ ไม่ผ่านสถานการณ์งัวเลี้ยงไม่ผ่านวันนี้ งัวง่างกับบ่ผ่าน แม่ลูกลูกแม่กับบ่ผ่าน <laughs> ขายได้คืองัวโค้งกับงัวเนื้อคนมันกินทุกมื้อนะ ห้วย ถือเท่าไหร่พอสองตัวนี่ ตัวเท่าไหร่
สามหมื่นหกครับ
สามสิบหกตัวนั้นสามสิบสี่ตัวนี้ หมื่นหกพันห้าร้อย
คู่หนึ่งนี่สามหก
สามสิบหกหมื่นหกพันห้าร้อย
เฮ็ดงานหรอ
เอาเอาสามสิบหกแยกก็ได้เนาะ เบอร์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 
เล่นมานะ
เรียกเบอร์เรียกมาเบอร์เรียกเรียกมาศูนย์แปดเจ็ด
สองสี่แปด
สองสี่แปด
ศูนย์หกสามสาม
ศูนย์หกสามสามสามสิบหก หารสองกับเป็นทวดเอาพี่น้องงวดเม็ดสี่สิบกว่าไป เข้าตลาดควายเลยพี่น้องครับผมเข้าตลาดควายแล้วพี่น้องครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทับสองออกทับสอง ตัวนะครับออกไป
ด้านหลังจะเป็นตลาดตลาดงัวเนื้อนี่พี่น้องงัวเนื้องัวเนื้อลายไปนี่แต่ว่างัวเนื้อนี่ เขาซื้อแต่ว่าแหละพี่น้องเขาทยอยขึ้นรถมาแล้ว เขาทยอยขึ้นรถมาแล้วตอนนี้ นี่ในหอยในห้าง ทีมงานในหอยในห้าง วันนี้ผ่านไหมวันนี้ผ่านไหมงัว งัวเนื้อผ่านบ่
ไม่ผ่านพี่
คือวางสั่น
ราคาไม่มีเลย
นี่ บ่มีคำว่าเต็มรถทุกคันไปพี่น้องครับงัวเนื้อข้างหลังไปเข้าสนามงัวควายไปนี่ต่อ เพิ่นขายอยู่ตรงพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าสั่นละ ไป นี่แม่มันเลยพี่น้องเบิ้งเบิ้งนี่ เบิ้งนี่ ไปพี่น้องครับ งัวเนื้อกับตัวใหญ่ๆขายได้ ตัวน้อยๆก็ขายบ่ออก ออกใหญ่นี่นี่ ตัวนี้ก็ เกี่ยมขึ้นรถ ตัวนี้ก็ โอ้ อุ้ย สมยักไปตัวนี้เว้ย เขาแหลมๆเว้ย พอพัน